ส่วนใหญ่ร้านจะปิดเขาจะเขียนป้ายบอกว่าเปิดบ่ายเห็นลูกไหมดกมากเลยนะ น่ะ หนูไม่บอกเสียดาย เดี๋ยวจะเอากลับเยอรมันไม่ได้นี่คิดว่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินดูอีกนิดนึงฮัส สวัสดีค่ะ เช้านี้เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่อิตาลี ก็คือ ออสเตรียอยู่ติดกับอิตาลีเนาะเราก็เลยแบบหาเวลาหนึ่งวันนะคะ เพื่อไปเที่ยวในเมือง ที่นี่ก็ประมาณ สิบสี่ องศานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่อิตาลีจะกี่องศานะคะ นี่ดูจากในรถโนแมนนะ ก็ สิบสี่จุดห้า องศานะคะ แล้วก็ตอนนี้ เก้าโมงห้าสิบเก้า เราออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็จะถึงประมาณเที่ยงห้าสิบสองนาทีนะคะ เวลามันก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆนะ แล้วแต่ว่ารถติดหรือไม่ติดนะคะ ไปค่ะหนึ่งวันของเราที่อิตาลีนะ กำลังจะเข้าเขตอิตาลี ขับรถมาประมาณชั่วโมงเศษๆนะเนี่ย แต่ว่าเราจะไปเมืองที่อยู่ไกลนิดนึงนะคะ ก็จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณสามชั่วโมงเศษๆไปกลับก็ หกเจ็ด ชั่วโมงนะ มีเวลาเดินเล่นประมาณ เอ่อ สี่ถึงห้าชั่วโมงนะคะ ก็ถ้าเราจะไปเมืองเล็กๆก็อยู่ได้นานนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่มีอะไรเยอะนะคะ โนแมนก็เลยบอกว่าอยากจะไปไกลนิดนึง ไปเมืองใหญ่ ทางลงเขา ที่อิตาลี ก็ไม่แปลกอะไรนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ โค้งเยอะมาก เหมือนดอยสุเทพอะไรอย่างนี้นะ ที่เชียงใหม่เชียงรายอ่ะ เวลาเราไปเที่ยวดอยกันนะ เพราะว่าอิตาลีจะร้อนมากนะคะ ส่วน ออสเตรียเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบป่าเขานะ นี่ โอ้โหโค้งจริงโค้งจัง ดีไม่มีรถสวนมานะ เมืองที่เราจะไปเที่ยวกันชื่อว่า Belluno ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วฝนตก เมื่อกี้ตกหนักเลยนะ แต่ว่าหวังว่าข้างหน้าเราจะไม่ตกนะคะ ตอนนี้เมืองนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดห้า องศา นี่เลยนะ เปาะแปะเปาะแปะ อย่าตกเลย ก่อนอื่นเราก็จะไปหาอะไรกินก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว หนีหนาวมาเจอฝนซะงั้นทุกคน ถึงแล้วนะกำลังหาที่จอดรถอยู่ ตามตูดสามีนะ น้องมันไปไหนก็ไปนั่น แต่ว่าก่อนอื่นน่าจะเดินหาร้านอาหาร เพราะว่าเริ่มหิวแล้ว เดินเข้าซอยหาร้านอาหารอร่อยอร่อย เมื่อกี้ส่วนใหญ่จะเป็นแต่ร้านแซนด์วิชนะ มีอาหารก็มีไม่กี่เมนูนะคะ เนี่ยน่าจะร้านข้างหน้านะ เห็นป้ายนะคะ ก็เลยเดินตามเข้ามา หาร้านอาหารได้แล้วนะ เดี๋ยวเราเลือกเมนูก่อน ก็เป็นภาษาอิตาลีนะคะ แต่ว่าเขามีแอปให้เราดูเป็นภาษาเยอรมันนะ เนี่ยตรงเนี้ยใช้ได้นะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะดูอากาศสิ กินอิ่มแล้วว่าจะไปหาที่เดินเล่น ฝนยังตกไม่หยุด ตกปล่อยๆ ที่แรกที่น้องมันจะมาดู ไม่พ้นโบสถ์น้องซาร่าไม่อยากเข้าไป เราก็เลยเดินเล่นรอบๆนี่เข้าไปดูแล้วนะ แว็บหนึ่งนะคะ ก็เป็นโบสถ์เก่า เหมือนทุกที่นะ มีที่นั่งนะคะ สำหรับทำความสงบจิตใจ นี่จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่ร้านจะปิด เขาจะเขียนป้ายบอกว่าเปิดบ่ายสามหรือไม่ก็บ่ายสามโมงครึ่งนะ เพราะว่าพักเที่ยง น่าจะเป็นเมืองไม่ใหญ่มากนะคะ เขาก็เลยต้องปิดช่วงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้บ่ายสามโมงตรงนะ
Ich habe noch nie einen Kiwibaum gesehen.
Kiwi? Ah, Kiwi doch in Italien, als wir gelaufen haben.
Mhm.
In Kroatien.
Hm. Kommen wir ran?
โอ้ยทำไมใหญ่จังเลย ต้นกีวี เห็นลูกไหม ดกมากเลยนะ อ่ะหนูไม่บอกเสียดายเอาไม่ถึง <laughs> ดูสิ อุ้ยลูกดก
Mhm.
ต้นสวยนะเนี่ย ที่เยอรมันปลูก ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะขึ้นหรือเปล่า อุ้ยวิวสวย ไปที่ไหนก็วิวสวยไปหมดเลยเนาะ ฝนหยุดตกแล้ว แดดออก อากาศก็ถือว่าโอเคนะคะ มีเสื้อกันหนาวก็ไม่หนาวนะ
Hier sind wir von hochgefahren. Nee, wir sind da gekommen.
เอ๊ะ
Wir sind von da gekommen.
อ๋อ หนูไม่บอกว่าเรามาทางนั้น แล้วก็เลี้ยวไปนู่น เข้าเมือง น้องซาร่านั่งรอพ่อ ผลัดกันนะนี่กับโนแมนเข้าไปดู เพราะว่าน้องซาร่าเขากลัวไม่อยากเข้าโบสถ์ เมื่อก่อนน้องซาร่าโอเคนะ ไม่กลัวการเข้าไปในโบสถ์นะคะ ชอบไปจุดเทียนทำบุญอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ไปดูอะไรมาน้องกลัวนะ ก็เลยไม่เข้าไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ผลัดกันนะคะ นี่กับโนแมน ส่วนน้องฟิโอน่าอยู่ข้างในเหมือนกันอยู่กับพ่อ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศไปเรื่อย นิดว่านิดบอกแล้วเนาะว่าเมืองที่นี่ชื่อว่า Belluno อยู่ข้างบนเลยนะคะ ตามป้ายชื่อ อือฮึ รถมา เราอยู่ในร้านกาแฟ น้องซาร่าอยากดื่ม bubble tea น้องฟิโอน่าอยากดื่มสมูทตี้ ส่วนโนแมนอยากดื่มเอสเปรสโซ่ ส่วนนิดนิดว่าไม่ดื่มนะ แต่ว่านิดสั่งเค้กไปสองก้อนเล็กๆ ลืมให้ดูบรรยากาศในร้าน ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ เป็นเทราเซ่กระจก เรากำลังจะเดินกลับไปที่รถ เพราะว่ากว่าเราจะถึงเต็นท์ก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมง ก่อนหน้านั้นเราจะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะคะ เป็นของฝากจากอิตาลี เอากลับเยอรมันนะ เอาไปฝากเพื่อนๆ เพื่อนบ้านด้วยนะคะ ตรงนี้มีน้ำพุ ตอนนี้นิดอยู่ที่ร้านซื้อของแล้ว นิดได้ Frischkäse อันนี้ไปสองแพ็คนะคะ นิดเคยกินนะ อร่อยดี นิดเจอเนยในกระดาษ น่าจะเป็นอันนี้นะ นิดเอาไปสองก้อนนะคะ ฝากเพื่อนบ้านด้วยหนึ่งก้อน เข้ามาแป๊บเดียวดูของของเรา ได้หลายอย่าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนม
Aber die ist doch schon offen.
นี่ ist es normal look hier in Italien Schau, ist schon zu. คือน้องสาระบอกแม่มันแกะแล้ว แต่ว่าที่อิตาลีเขาทำแบบนี้นะ เนี่ยเขาปิดแบบนี้ ก็ไม่เหมือนกับที่เยอรมันนะ โอเค ต่อไปนี้ก็มาดูคุกกี้ตั้งใจจะซื้อไปฝากเพื่อน แต่ไม่แน่ใจว่าจะเอารสไหนนะ คิดว่าจะเอารสนี้นะคะ อันนี้จะไม่มีรสชาติเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรสเกลือนะคะ รสดั้งเดิมเนาะ เดินแป๊บเดียวก็จะเต็มคันรถแล้วนะ เดี๋ยวจะเอากลับเยอรมันไม่ได้นี่คิดว่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินดูอีกนิดนึง Hast du Marmelade ไม่รู้โนแมนเจอแยมหรือเปล่า บอกว่าจะมาดูแยม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุกกี้ขนมอาหารลูกอม โอ้โห อะไรเนี่ย นมสำหรับในเต็นท์นะคะ นิดมาดู Balsamico เอ็กซิ เอ่อ นี่ได้นี้ไปนะคะ สัญลักษณ์ของ เอ่อ อิตาลีดั้งเดิมนะ เราจะต้องดูจากตรงนี้นะคะ นี่เลยนะ สัญลักษณ์ ก็คือถ้าใครมาเที่ยวอิตาลีนะคะ อยากจะมาดูพวก เอ่อ น้ำส้มสายชูนู่นนี่นั่นนะ ก็ดูที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ของที่อร่อยไปกินนะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะคะ ที่นิดได้ไป นี่ อันนี้นะ ได้ไปสองขวดนะคะ ส่วนอันนี้เอาไปขวดเดียวนะ เพราะว่าที่เยอรมันก็มีอยู่นะคะ หาไม่ยาก เราออกมาจากเมือง Belluno แล้ว ทีนี้เราก็จะต้องขับรถกลับไปที่เต็นท์ของเรา ใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงเศษๆคือไกลอยู่นะ เพราะว่าอย่างที่เห็นเลยนะคะ เราต้องข้ามเขาหลายลูกมากๆเลยนะ กว่าจะถึงที่เต็นท์ก็สามทุ่มกว่านะคะ ตอนนี้หกโมงสิบแปดนาที ก็ไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆไป ถ้าหิวก็ไปกินที่เต็นท์นะคะ เพราะว่าตอนนี้คือของกินเราก็มีเยอะอยู่นะ เพราะเมื่อกี้เพิ่งซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าแวะน่ะยิ่งนานเลยนะ ข้างหน้าเราก็จะเข้าเขตออสเตรียแล้ว นี่เลย Republik Österreich เขตชายแดนอิตาลี ออสเตรีย <laughs> พวกเราถึงเต็นท์แล้วนะคะ ก็นี่นะ ของเราเยอะไปหมดเลย เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูนะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ จากอิตาลี เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ